อ่า อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของ Mindset Episode ที่สามนะครับ เรื่องกฎของค่าเฉลี่ย ห้า คนนะครับ เอ่อ หลายท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่า กฎแห่งค่าเฉลี่ยมาบ้าง หรือว่าบางท่านไม่เคยได้ยิน แต่ว่าเดี๋ยวลักเนี่ยยกตัวอย่างให้อย่างนี้ฮะ กฎแห่งค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะ กฎของค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะคล้ายๆกับกฎทั่วไปที่เรา เคยเคยได้ยินกันนะครับ ก็เดี๋ยวนี้อ่าเนาะอันนี้ คล้ายๆกับ the law of นะฮะ success อันนี้คือกฎแห่งความสำเร็จนะครับ กฎแห่งความสำเร็จ <coughs> คนที่พูดก็คือดอกเตอร์นโปเลียนนโปเลียนฮิลนะฮะ อันนี้ไปหาอ่านกันได้นะครับ มีเป็นหนังสือ หรืออีกกฎหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลย เขาเรียกว่า the law of gravity หรือว่ากฎแห่ง แรง โน้มถ่วงนะฮะ คนคิดค้นก็คือเซอร์ ไอแซค นิวตัน นะครับ เซอร์ไอแซค นิวตัน อ่ากฎแห่งค่าเฉลี่ยเนี่ยจริงๆมันก็คล้ายๆกับกฎ ตัวนี้เหมือนกฎใดๆของบนโลกนะครับ แต่ความน่าสนใจของมันเนี่ยมันได้พยากรณ์ว่ามันได้พยากรณ์ว่า you are the average of the five people you spend the most time with คนที่พูดเนี่ยก็คือจิมโรนนะฮะจิมโรน จิมโรมนะครับจิมโรมเอ่อ <coughs> หมายความว่า คุณน่ะ คุณน่ะเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนนะฮะคุณเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่ใช้เวลาร่วมด้วยมากที่สุดหมายความว่า วันนี้ในห้าคนที่เราใช้เวลาร่วมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสภาวะความเป็นอยู่ อนาคตการศึกษา อนาคตการศึกษารถยนต์อะไรเงี้ยครับ <coughs> อนาคตการศึกษารถยนต์เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกันอย่างเช่นยกตัวอย่างถ้า เราเป็นคนขับเบนซ์นะฮะเราก็อาจจะมีเพื่อน เราก็อาจจะมีเพื่อนที่ขับเบนซ์ด้วยเหมือนกัน หรือถ้าเราเป็นหมอนะครับเราก็จะมักมีเพื่อนอยู่ในแวดวงของ หมอและพยาบาลนะฮะหมอและพยาบาล ทีนี้ <coughs> ข้อน่าสังเกตเนี่ยเราเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนเนี่ยหมายความว่า เขาจะให้เราอะทดสอบคือ ให้เรานึกถึงเพื่อนห้าคนนะฮะ เพื่อนห้าคน เพื่อนห้าคนนะครับ อ่า เช่นนาย A นะฮะ นาย B นาย C นาย D นาย E อ่า E ตีว่าเป็นตัวเรา ให้เอาเงินเดือนของแต่ละคนเนี่ย มาหารเฉลี่ยกันเลยว่า A เนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่ B เนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่ C ได้เงินเท่าไหร่ D เท่าไหร่ E ได้เท่าไหร่ แล้ว เอามาหารห้า มันจะออกมาเป็นเงินเดือน เงินเดือนที่เราได้เลยนะครับ เงินเดือนที่เราได้เลย ใกล้เคียงกับเงินเดือนเรามากเลย เพราะเราเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราใช้ชีวิตมากสุด ไม่ว่าจะบางทีเราอยู่กับพ่อแม่ อยู่กับแฟนหรืออะไรเงี้ยครับ ทีนี้กฎแห่งค่าเฉลี่ยเนี่ยมันมีความสำคัญต่อหลายๆเรื่อง วันนี้บางคนบอกว่าฉันเนี่ยอยากจะเป็นคนรวยนะ ฉันอยากจะเป็นคนรวย เราก็ต้องไปดูก่อนว่าเรามีค่าเฉลี่ยแบบไหนนะฮะ เราอยากจะเป็นคนรวยนะ เรามีค่าเฉลี่ยแบบไหน บางทีเราอยากอยู่กับคนหลักล้านนะครับ อ่ะ อยากมีรายได้หลักล้าน แต่บางทีเราอยู่กับคนหลักหมื่น <coughs> ถามว่าค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยอยู่ในกับคนหลักล้านหรือว่าคนหลักหมื่น เท่ากับว่าเราอยู่กับคนหลักหมื่น มันก็จะทำให้ผลลัพธ์หรือว่า เอ่อ สิ่งที่เราเก็ตหรือสิ่งที่เราได้ไปในชีวิตเนี่ย มันก็จะอยู่ในค่าเฉลี่ยนี้เหมือนกัน แต่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเปลี่ยนเพื่อนคบนะครับ แต่คุณน่ะสามารถเพิ่มค่าเฉลี่ยได้นะ เพิ่มค่าเฉลี่ยได้ หรือเรารู้สึกว่าเราอยากจะเก่งเรื่องไหนเนี่ย วิธีคิดก็คือให้เราอ่ะเอาตัวเราเองนะครับ เอาตัวเราเองอ่ะไปเป็นค่าเฉลี่ยกับเขา เช่น <coughs> เรา เอ่อ เราอยากจะเป็นคนที่ พูดภาษาอังกฤษเก่ง อ่า นะครับ อยากจะเป็นคนที่ พูดภาษาอังกฤษเก่งเนาะ พูดภาษาอังกฤษเก่ง เราก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในค่าเฉลี่ยของสังคมที่พูดภาษาอังกฤษ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด หลักฐานที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือ บางทีเรียนภาษาอังกฤษเมืองไทยมามากมายหลายปีเนี่ยไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมครับ แต่พอเราบินข้ามฟ้าฟึบ อ่า ไปอยู่ ยู เอส เอ อยู่อังกฤษก็ตามเนี่ย เท่ากับเราอ่ะก็จะพูด พูดตรงนี้ได้ พูดตรงนี้ได้นะฮะ พูดตรงนี้ได้ หรือ ถ้าเราอยากจะเป็นคนทำธุรกิจนะฮะ เราก็จากพนักงานประจำเนี่ย เราก็ต้องลองคบเพื่อนที่ทำธุรกิจดู หรือว่าคบผู้ใหญ่หรือใครก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยวว่าผู้ใหญ่หรือเด็กนะ ที่ทำธุรกิจดู ในวงสังคมนี้เขาก็จะแชร์ลิงก์เรื่องของการทำธุรกิจ ธุรกิจกลับมานะครับ เนาะ อันนี้ก็คือตัวคุณในวันตัวของเราในวันนี้คือค่าเฉลี่ยของคนห้าคน วันนี้เราอยากได้แบบไหนเนี่ย เรามีสิทธิ์เลือกนะครับ เรามีสิทธิ์เลือกเราเราอยากได้ชีวิตแบบไหนเนี่ย คุณสามารถเพิ่มค่าเฉลี่ยได้ เพิ่มค่าเฉลี่ยนะครับ เช่นเราอยากมีรายได้มากขึ้น เราก็ไปหาคนที่มีรายได้มากกว่าเรานะฮะ รายได้มากกว่าเรานะครับ หรือเราอยากมีสุขภาพดีนะฮะ เราก็จะต้องไปอยู่ในค่าเฉลี่ยของคนที่เขารักสุขภาพดีอ่ามันเป็นเรื่องง่ายๆเนาะเป็นเรื่องง่าย อาจจะไปที่ฟิตเนสนะฮะหรือว่าไปสนามวิ่งสวิมมิ่งอะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ยคือเป็นการแบบเพิ่มค่าเฉลี่ย วิธีคิดอย่างเงี้ยคุณต้องคิดว่าแบบผลลัพธ์ของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ตายตัว ถ้าเราเพิ่มค่าเฉลี่ยอย่างเงี้ยมากไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไปดึงดูดนะฮะมันก็จะไปดึงดูดสิ่งที่เราต้องการนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เป็นเงินทองนะฮะเป็นชื่อเสียงหรือเป็นอะไรก็ตามในสิ่งที่เราอยากได้ เราจะต้องมองว่าทุกอย่างเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก่อนนะครับบางทีคนเราอาจจะคิดลบว่าฉันเกิดมาเป็นอย่างนี้แหละฉันคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้นี่ในเรื่องของค่าเฉลี่ยนะครับนี่คือในเรื่องของค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยคนเราจริงๆเปลี่ยนแปลงได้แต่การที่คุณจะเปลี่ยนค่าเฉลี่ยได้เนี่ยคุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองก่อนนะฮะคิดเปลี่ยนว่าคิดบวกก่อนว่าคุณสามารถเปลี่ยนได้นะครับคุณสามารถเปลี่ยนได้เนาะ หลักเลยคุณอยากเก่งแบบไหนให้ไปอยู่ใกล้ๆคนแบบนั้นเช่นคุณอยากเก่งเรื่องแมทอ่าเรื่องคณิตศาสตร์นะฮะคุณก็ไปอยู่กับนักคณิตศาสตร์หรือ คุณอยากมีเงินนะฮะคุณก็ลองไปเข้าสังคมคนทำธุรกิจหรือว่าคนรวยดูก็บางทีอาจจะต้องไปแบบเนียนๆนะครับอาจจะต้องไปแบบเนียนๆเนาะอ่าหรือ อ่าคุณอยากอยากได้อะไรก็ตามนะฮะให้เราเอาตัวเราเนี่ยตัวเรานะครับตัวเราเนาะขยับเข้าไปอยู่ใกล้ค่าเฉลี่ยของคนที่เราอยากจะมีผลลัพธ์แบบนั้นนะครับอ่าเนาะหรือว่าอยากขับเบนซ์คุณก็ลอง สมัยนี้ง่ายจะตายนะคุณก็ลองเข้าไปใน Facebook คุณก็จะเจออ่า Facebook กลุ่มคนขับรถเบนซ์เนี่ยคุณก็เข้าไปส่องว่าเออถ้าอยากได้รถเบนซ์เนี่ยเขาทำอาชีพอะไรกันนะเขาหากินยังไงกันนะคุณก็จะได้ไอเดียจากตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของกฎแห่งค่าเฉลี่ยห้าคนนะครับที่อยากจะแบ่งปันเนาะอ่าเพราะฉะนั้นคุณจงเชื่อก่อนว่าวันนี้ชีวิตของคนเราเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับโดยการเพิ่มค่าเฉลี่ยของเราขึ้นไปอยากได้สิ่งไหนให้เข้าใกล้สิ่งนั้นมากที่สุดนะแล้วก็ขอให้ความสำเร็จเนี่ยเป็นโชคดีของทุกคนนะครับ